สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันเช่นเคยกับเซลล์ปีใหม่นะคะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่จะพาทุกท่านมารับชมกับรถคันนี้ที่จอดอยู่ด้านหน้าตอนนี้เลยค่ะ กับรถรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ ใส่แม็กซิ่งแต่งหล่อจบครบออกจากศูนย์แบบนี้นะคะ คันนี้นะคะใส่แม็กเป็น เอ็น ห้า เอส อี นะอ่าออฟลึกด้านหน้า เก้าจุดห้า ด้านหลัง สิบจุดห้า นะคะ โหลด ด้านหน้านะคะ สอง นิ้วหลัง สาม หน้า สอง หลัง สาม ได้สเต็ปประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าหล่อมากๆกับสีเทาใหม่เทาแลมโบสำหรับคันนี้แบบนี้เลยนะคะ จัดโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เดือนมกราคมของ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะอ่าออกรถจ่ายเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่มีครอบครัว อีซูซุ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่มีครอบครัว อีซูซุ ก็ออกรถจ่ายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่างวดส่งยาวสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ค่างวดอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ ท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่ได้เลยนะอ่าคันนี้นะคะ ก็ จัดสเปคโหลดแบบนี้เลยถือว่าหล่อมากๆเลยนะคะ สไตล์ซิ่งออฟโรดไปดูแม็กใกล้ๆนิดนึงนะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ดุมล้อน็อตล้อคาลิปเปอร์นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกสีเองได้ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีดำสีม่วงสีเหลืองนะคะ ก็สามารถเลือกลายได้ สเต็ปถามว่าล้นไหมในส่วนของล้อหลังก็จะปริมๆนิดนึงนะคะ แต่ล้อหน้าจะไม่ล้นเท่าไหร่นะ เพราะว่าด้านหลังนะคะออฟลึก สิบจุดห้า นะคะ ด้านหน้า เก้าจุดห้า ถือว่าหล่อๆจบครบออกจากศูนย์แบบนี้นะคะ กับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ สีเทาใหม่ค่ะ เทาแลมโบถือว่าหล่อมากๆกันเลยทีเดียวนะ ไปดูด้านในนิดนึงนะคะ ออปชันสำหรับรุ่นนี้ก็คือว่าถือว่าได้หน้าจอได้อะไรมาครบหมดแล้วนะคะ หน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อย แอร์ manual นะคะ เกียร์ หก สปีดนะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยก็เอามือสอดวงแหวนตรงนี้นะคะ ดึงขึ้นดันไปด้านหน้า เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้น ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้แล้วครบถ้วนนะคะ สไตล์ซิ่ง จบครบออกจากศูนย์ สำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมค่ะ สามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคันต่อไปนะคะ รอรับชมเลยว่าปีใหม่จะนำเสนอรุ่นไหนต่อไปสำหรับคลิปนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย